สวัสดีครับ ผม บ่าวโทนทุ่งแกครับ วันนี้ผมจะพามา รีวิวบ้านทรงไทยบ้านกลางทุ่ง สไตล์โบราณ เอาไว้เหมาะสำหรับปลูกไว้ที่โล่งๆกลางทุ่งนา หรือที่มีที่โล่งๆนะฮะ เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางท่านไหนสนใจอยากนึกอยากจะทำ แบบโบราณเป็น บ้านยกสูงมีใต้ถุนใต้ถุนก็คือ เราจะเทพื้น แล้วก็คิดว่าจะทำห้องเล็กๆไว้สักห้องสองห้องข้างล่างไว้อยู่ หน้าฝนหรือหน้าหนาวอย่างเงี้ยครับ ข้างล่างก็จะเทพื้นนี่ยังไม่เสร็จครับ นี่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จดียังไม่ขึ้นบ้านด้วยครับ ยังไม่เสร็จก็คือรีวิวให้ดูก่อนว่าเผื่อเป็นแนวทางครับ เผื่อบางท่านไม่ชอบโมเดิร์น บางคนก็ชอบโมเดิร์นแต่ผมชอบสไตล์นี้ครับ ก็คือมันโล่งๆดีอากาศดีลมพัด โล่งๆนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนบ้านเลยแล้วกันนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงมั่งผมก็ จะอันนี้ค่อยๆอธิบายให้ฟังนะฮะเนี่ยก็คือบันได ขึ้นไปครับก็มีระเบียง นะครับดูเป็นแนวทางนี้ใต้ถุนบ้านครับ ถุนบ้านก็ยังไม่เทพื้นครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะเทพื้น ก็คือน่าจะเททั้งหมดแล้วครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำยังไม่ทำต่อขึ้นมาจากข้างบนระเบียงตรงนี้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะพามาดูอีกทีนึงยังไม่เสร็จดี เราทำไปเรื่อยๆครับตามงบประมาณทำบ้านทำทีเดียวเสร็จไม่ได้ เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีไอเดียมีแนวคิด เดี๋ยวก็จะทำนู่นทำนี่ต่อไปอีกนี่ก็คือ เสร็จไปแล้วประมาณ 80% ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นห้องครัวมั้งครับเนี่ยห้องครัว ก็คือนี่คือห้องครัวก่อนเลยขึ้นมาเจอห้องครัวก่อนเลยครับ นี่น่าจะเป็นห้องครัว ห้องครัว บริเวณนี้ก็จะเป็น ระเบียงเนี่ยบรรยากาศ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับบรรยากาศโคตรดีเลยครับ บริเวณบ้านก็จะมีปลูกต้นไม้ ดูมะละกอ มะละกอ นะครับ อันนี้คือระเบียง อนาคตว่าจะทำอย่างนี้ครับ ตรงนี้คิดว่าจะเป็นห้องน้ำข้างบนเลยนะครับ ต่อออกไปตรงนี้เลย ถ้าเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ติดกับตรงนี้มีข้างล่างด้วยข้างบนด้วยสะดวกเวลาเข้าห้องน้ำขึ้นบ้านมา จะเข้าห้องน้ำข้างบนไม่ต้องลงไปข้างล่างก็ไปตรงนี้เลยก็ได้ครับเดินมาแล้วก็ลงไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นระเบียง ระเบียงไว้นั่งเล่น นอนเล่นก็ได้ตรงนี้ เป็นมืดๆเนาะ โอเค เนี่ยครับระเบียง ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ มีต้นไม้เยอะเลยยังไม่ตัด ยังไม่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยบรรยากาศครับ สองห้องนี้จะเป็นห้องนอนครับ ยังไม่เสร็จเหมือนกันหน้าต่างก็ยังไม่ใส่กระจกครับ รอใส่กระจก นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ลมพัดเย็น แล้วนี่แดดแรงหน่อยเนี่ยจะเป็นห้องโถงอีกห้องนึง เนี่ยนี่ห้องนอนครับ ห้องนอนสองห้องเนี่ยอีกห้องนึง ครับไปดูห้องนอนนะครับ พาเข้ามาดูห้องนอนเนี่ยครับ เป็นบ้านหลังคาสูงๆแบบนี้ครับยังไม่เสร็จนะฮะ ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 80% ถามว่าขึ้นอยู่เลยได้ไหมก็ได้ครับ ขึ้นอยู่ได้เลยครับถ้าอยากขึ้นมาอยู่ก็ขึ้นได้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จยังไม่ใส่กระจก นี่ครับ อีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็นไม้ฝาเชื้อราครับตอนนี้ ไม้ฝาเชื้อรา แดดแรงมากตอนนี้อ่ะโอเค นะเผื่อไว้เป็นแนวทาง เผื่อมีคนทุกวันนี้หาดูยากแล้วนะไม่ค่อยมีใครทำกัน นะโอเคครับประมาณนี้ไม่ใหญ่มากพอดีพอดีเล็กๆเหมาะสำหรับครอบครัวปัจจุบันเล็กๆอยู่กันพ่อแม่ลูกเงี้ยครับ นะฮะบรรยากาศโอ้แดดจัดเลยครับ แดดจัดช่วงนี้ประมาณ เที่ยงเที่ยงครับแดดมันเยอะมากจัดมาก นี่ฮะระเบียงตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยบรรยากาศตรงนั้นก็จะเป็นทุ่งนานะ หันหน้าลงทุ่งนาพอดีลมพัดเย็นสบายเลยครับตอนนี้ ถ้าเป็นตอนเย็นๆเนี่ยจะดีมากเลยครับอันนี้มัน เที่ยงพอดีครับตอนเนี้ย ครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามาได้เพราะว่ามีช่างทำอยู่นะครับ นี่เป็นสวนหย่อม ข้างบ้าน ดูมะละกอครับ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเนาะ ลืมเดี๋ยวพาไปดูบริเวณบ้าน อ่ะ เนี่ยบริเวณบ้านก็ข้างล่างเป็นยังไงมั่ง ยังไม่เสร็จดีครับ แต่ว่าจะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เสากี่ต้น เสาเยอะอยู่นะ นี่ครับอันนี้คือด้านข้าง สูงอยู่นะครับสูงอยู่ นี่คือด้านข้าง ก็สูงอยู่ ยังไม่เสร็จดีครับ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เพื่อเป็นแนวทาง ท่านไหนที่กำลังคิดวางแผนอยู่ว่าจะทำแบบนี้ เพื่อเป็นแนวทาง ให้ในการตัดสินใจให้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าจะทำแบบไหนดี ก็นี่ครับเป็นแบบอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างให้ดูครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นประโยชน์อาจจะเป็นอีก พอเข้ามาดูแล้วตัดสินใจทำ พอเข้ามาดูแล้วเป็นทางเลือก ในการตัดสินใจว่าจะทำบ้าน โมเดิร์นหรือจะทำบ้าน ทรงนี้ดูดี บ้านสมัยโบราณหาดูยาก ประมาณนี้แหละครับ ทำได้อยู่ที่ ใครต้องการทำแบบไหน ผมว่าผมชอบแบบนี้แล้วล่ะ ก็คือมันโล่งดีข้างบนลมพัดเย็นสบายๆลองนึกบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆเอาเสื่อมาปู นั่งทานข้าวบริเวณ ชานข้างบนเนี่ยฮะ แหมอากาศโคตรดีเลยหรือไม่ก็ นอนได้เลยครับตอนเย็นๆนี่กางมุ้งนอนกางเต็นท์นอนกันได้เลย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับนี่คือ ก็ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะฮะหรือมีอะไรจะถามก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไปเลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะกับสำหรับท่านที่กำลัง จะสร้างบ้านใหม่กำลังมองหาว่าจะทำสไตล์ไหนแบบไหน ดูไว้พอเป็นแนวทางครับยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเสร็จมารีวิวให้อีกทีขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ